สวัสดีครับ วันนี้ Fox สองจุดศูนย์ ในด้านหน้า Fortuner แล้วก็ Fox สองจุดศูนย์ Sub Tank ปรับ แปด Piggyback ในด้านหลัง Fortuner นะ Fortuner คันเดียวกันนี่แหละ ด้านหลัง รั่วนะครับ แกนเป็นรอย ซีลโอริง หมดอายุนะ รถเกือบ สองแสน กิโล โช้ค Fox เกือบ สองแสน กิโลนะครับ อายุเกิน ห้า ปีนะ น้ำมันนี่เป็นโคลนเลยนะ ดำเป็นโคลนนะ ซีลโอริงสึกหรอมากนะครับ Fox เขาจะเป็นแบบนี้เลยครับ อายุการใช้งานเกิน ห้า ปีเนี่ย part เขาจะเริ่มเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ นะครับ ฝากถึงเพื่อนๆที่ใช้ Fox นะ ห้า ปี แปดหมื่น โล อย่าเกินแสนโลนะครับ เต็มที่แสนโลนะฮะ ไม่งั้นน้ำมันดำปีเลยครับ ออกมานะฮะ ข้างในอ่ะดำเลยครับ นี่ผมล้างแล้วนะเนี่ย นะฮะ แล้วก็ที่อันตรายที่สุดคือด้านหน้าครับ นะ ร้อนต้องเอาผ้าจับด้านหน้านะ พอลูกยางเขาสึกหรอใช่ไหม พอห้าปีลูกยางเขาเสื่อมเลยนะครับ พอลูกยางเขาเสื่อมเนี่ยเขาก็เริ่มป่นออกเป็นผง เสร็จแล้วเนี่ยไอ้แกนนะ แกนเหล็กเนี่ยจะไปสีกับฝา สีกับขอบฝาสึก นี่ผมต้องเชื่อมนะ เนี่ย นี่ผมต้องเชื่อมเติมให้นะครับ นะ อีกข้างหนึ่งก็เริ่มสึกแล้ว แต่ข้างนี้ข้างนี้ไม่ไม่เยอะนะ ผมก็ไม่ทำอะไรนะฮะ นี่เชื่อมเติมให้เดี๋ยวต้องไปกลึง แล้วก็ต้องไปขัดแกนนะ ข้างที่แกนเป็นรอยลึกนี่ก็เริ่มซึมออกมานะ เราซ่อมบำรุงด้วยชุด part อะไหล่แท้นะฮะ ถ้าโอเวอร์ฮอลถึงขนาดแสนกว่าโลนะ แต่ถ้า ห้าหมื่น โลเนี่ย ผมมีชุดซีลโอริงนะ มีชุดซีลโอริง สิบหก มิล สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่แท้ Fox เนี่ย เขาจะเป็นหน่วยหุ่น จะเป็นหน่วยหุ่น หน่วยมิล หน่วยนิ้ว ขอโทษ เป็นหน่วยนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ คันนี้โชคดีมาก คันนี้ rebound มาค่อนข้างนุ่มแล้วนะ หน้านุ่มครับ อ่า rebound ตึงไปนิดนึง เดี๋ยวผมลด rebound ให้นิดนึงนะครับ แต่ด้าน bump เนี่ยนุ่มนวลดีนะครับ นุ่มนวลดีเลยล่ะ ด้าน bump เนี่ยนะ ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ด้าน bump ทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังนะ ช่างคนก่อนหน้านี้ทำมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงว่างั้นใช้ยาวมาเลย แสนกว่าโล อย่าลืมนะครับ Fox เกิน ห้า ปีไม่โอเคนะครับ เกิน ห้า ปีไม่โอเค แต่ถ้าเกิน ห้า ปีแล้วประมาณ ห้าหมื่น โล แปดหมื่น โลจะใช้ต่อนิดหน่อยได้ แต่อย่าเกินแสนกิโล เอากิโลวัดก็ได้นะครับ สองอย่าง เช่นเดียวกับ Iron Horse นะครับ ห้า ปีเปลี่ยนน้ำมัน หรือว่า ขอโทษ ห้าหมื่น โลเปลี่ยนน้ำมัน หรือ ห้า ปีเข้ามาเปลี่ยนน้ำมัน หรือถ้าจะลากได้จริงๆก็ แปดหมื่น โล อย่าเกินแสนโลนะครับ นะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนิดนึง มีลูกค้าผมท่านหนึ่งเคยใช้โช้คคอนเซปต์เดียวกันนี้นะ ที่ผลิตจากโรงงานเดียวกันเนี่ยถึง สี่แสน กิโล ไม่รั่วไม่ซึมแก๊สไม่หาย น้ำมันยังไม่เป็นโคลน สี่ ปี อ่ะขอโทษ ห้า ปี สี่แสน โลนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีได้อย่างหนึ่งว่า Iron Horse ก็มีความทนทานระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาตรฐานคือแสนโลครับ แสนโล ห้า ปี หนึ่งแสนกิโล เหมือนรถยนต์เลยเห็นไหม รถยนต์ที่เขารับประกันกันทุกวันนี้ก็ ห้า ปี หนึ่งแสนโล มันเป็นอายุที่ part ต่างๆ เริ่มเสื่อม เริ่มสึกหรอนะครับ แล้วเราจะได้ใช้โช้คอย่างเต็มประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ไปก่อน บ๊ายบาย